สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนกเขาในวันอังคาร ขอให้สดใสทั้งวันนะคะ สาระการเรียนรู้ในหน่วยผิวสัมผัส รูปร่างรูปทรง หนึ่ง ผิวสัมผัสน่ารู้ สอง รูปทรงต่างๆ สาม วงกลมวงรี สี่ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม และห้า ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม เมื่อวานนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับผิวสัมผัสนะคะ ในลักษณะต่างๆ ก็อย่างเช่น ผิวเรียบและผิวขรุขระนะคะ เมื่อเด็กๆได้สัมผัสด้วยมือของตนเอง เด็กๆก็จะตอบคุณครูได้ว่า มันผิวขรุขระหรือว่าผิวเรียบนะคะ อีกอันนึงนะคะ ลักษณะของวัตถุนะคะ เมื่อเด็กๆจับแล้วเด็กๆก็จะบอกว่ามันแข็งหรือว่ามันนิ่มนะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ รูปทรงนะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่า shape shape ภาษาจีน ซิงจวง ซิงจวง รูปทรงที่หนึ่งนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่า
Square, square.
Square square คือสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาษาจีน ซื่อฟางสิง ซื่อฟางสิง นะคะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เหมือนผ้าเช็ดตัวเราเลย ภาษาอังกฤษบอกว่า
Rectangle, rectangle.
Rectangle rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ภาษาจีน ลิงสิง ลิงสิง นะคะ ต่อไปรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ภาษาอังกฤษ
Triangle, triangle.
Triangle triangle นะคะ ก็คือรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ภาษาจีน ซานเจียวสิง ซานเจียวสิง นะคะ ก็คือรูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปทรงวงกลม วงกลมนะคะ ภาษาอังกฤษ
Circle, circle.
Circle circle ภาษาจีน หยวนเฉียน หยวนเฉียน นะคะ ก็คือรูปวงกลมนะคะ ต่อไปรูปอะไรคะ วงรี ภาษาอังกฤษบอกว่า
Oval, oval.
Oval oval ก็คือวงรีนะคะ ภาษาจีน ถั่วหยวนสิง ถั่วหยวนสิง ก็คือรูปวงรี ลักษณะเหมือนไข่เลยนะคะ ต่อไปรูปดาว ดาวภาษาอังกฤษบอกว่าไงคะ
Star. Star.
Star Star ก็คือดาวนะคะ ต่อไปรูปหัวใจ หัวใจภาษาอังกฤษบอกว่า
Heart.
Heart
Heart.
Heart นะคะ ภาษาจีน ซินจา ซินจา นะคะ ก็คือรูปหัวใจนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ฟังเพลงเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
พระจันทร์ลูกบอลล้อรถที่วิ่งและสิงจังดาวคือวงกลมทราลาลาลา
กล่องพิซซ่าวัฟเฟิลแล้วก็แผ่นขนมปัง
เราสี่เหลี่ยมทรงจัตุรัสทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
หมวกปาร์ตี้แซนด์วิชและเรือใบลอยลำเพลินเนิ่นนานเราคือรูปสามเหลี่ยมทราลาลาลา
หนังสือนิทานตัวต่อประตูทุกบานเราสี่เหลี่ยมรูปพื้นผ้าทราลาลาลา
พบเจอได้ง่าย รูปทรงนั้นอยู่รอบกายทราลาลาลา
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
ผลองุ่นลูกโป่งฮัมตีดัมตีมีหัวไข่
เราคือวงรีทราลาลาลา
ไปจราจรเว้าบรรดาอัญมณีนี่ไงเราคือข้าวหลามตัด
ทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
เจ้าปลาดาวแล้วก็ดวงดาวแวววาวนะเออเราคือรูปดาวทราลาลาลา
คุกกี้ใบโพรูปทรงแทนค เรารักเธอเรา
คือหัวใจทราลาลาลาร อบกายเรานั้นถ้าพอลองมองดูไป เราจะชอบรูปทรงนานา
ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆนะคะและในวันนี้คุณค่าพระสารได้สอนเราถึงความจริงนะคะในเรื่องของความจริงนะคะและความเรียบง่าย พูดถึงอะไรนะคะความจริงและความเรียบง่ายนะคะอย่างเช่น การที่เด็กๆมีของเล่น ของเล่นของเด็กๆก็จะมีรูปทรงต่างๆนะคะเราควรจะ รู้จักพอเพียง คุณพ่อคุณแม่เราซื้อให้นะคะ แล้วเราก็เล่นเล่นในสิ่งที่ตนเองมีนะคะและ ไม่ใช่ไม่พอแค่นั้นเราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราเล่นได้นะคะและในวันนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับเด็กคนนี้นะคะ เห็นรอยยิ้มของเขาแล้วเขามีความสุข ความสุขเรียบง่ายพอเพียงกับสิ่งที่เขามีอยู่ นะคะและในวันนี้นะคะคุณครูขอให้เด็กๆย้อนกลับไปทบทวนดูนะคะว่า เราได้รู้จักรูปทรงอะไรบ้างนะคะ เราได้รู้จักรูปทรงอะไรบ้างเราเห็นแล้วเราตอบได้หรือไม่ นะคะ และ ในวันพรุ่งนี้เราจะมา พบกันใหม่ในเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูนกเขาขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย